ครับเดี๋ยวจะเทสหัวเหลาให้ดูนะครับ
ของทางหัวเรา
นะครับ
แล้วก็ในรัฐบาลชุด
อันนี้หัวเหลา นะครับมีเปลี่ยน3หัว
กับกัมพูชา
นะครับ
มีเรื่องของทหารไทยขาคา
3หัวเวลาเปลี่ยนเราก็
มีเรื่องของทหารไทยเสียชีวิตมีเรื่องของพระ
ถอด ง่ายๆนะครับ
มีเรื่องของอะไรก็จบข่าวนี้ไปจนไม่ทราบเลยนะว่าตกลงนี่นะฮะ ตกลง
นี่นะครับหัวเหลาเปลี่ยนง่ายๆนะครับ
สาเหตุที่ตึกถล่ม มันมาจากอะไร
ใส่น็อต
นะมันมาจากอะไรกันแน่
หมุนได้ง่ายเลย
2วิกฤตศรัทธาความไว้วางใจวงการสงฆ์ วงการสงฆ์เกิดวิกฤตศรัทธาและความไว้วางใจหลังปรากฏข่าวพระระดับเจ้าคุณหลายรูปโกงเงินวัดโดยเฉพาะกรณีสีกากอล์ฟมีมากถึง13ราย
นะครับทีนี้เราจะใช้มือก่อนนะ นะครับตัวนี้ก็ 4.5 นะครับ หัวเหลากินง่ายนะครับตั้งมีดก็ง่าย